พี่เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวว่าไงลูก
มีพระปล่อยครับ
พระอะไรอ่ะ
หลวงพ่อเกษมครับ
อ๋อเซ็งลี่ฮอเหรอเซ็งลี่ฮอเลยนี่ข้ามสายพันธุ์เว้ย เฮ้ยพระสวยดี เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
เอาพันห้าครับ
พันห้าหรอมันจะรอดเหรอถ้าเป็นชั่วโมงก่อนมันได้เนี่ยแต่ตอนนี้มันลงอะดิ แปดร้อยได้ไหม
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอีกแล้วได้เท่าไหร่ลูก
ในเน็ตได้พันหนึ่งครับ
เก้าร้อยได้ปะ
ไม่ไหวครับได้พันหนึ่งจริงๆครับ
พันหนึ่งจริงๆ อืมเอาพันซื้อไว้ได้กล่องเดิมค้าสวยดี
พี่ไม่ได้แพ้
ซื้อไปทีซื้อไปที
แต่พี่ออมให้
ซื้อไปที มาเสิร์ฟทุกวันเลย เอาไป แล้วนี่ใครเนี่ยลูก
เพื่อนครับ
ว่าไงลูกชื่ออะไร
ชื่อเทมครับ
ทำอะไร ทำอะไร
อยากอยากไปดูพระ
อยากมาเล่นพระ เฮ้ยจริงเปล่าอยากเล่นพระจริงปะเนี่ยอยากเล่นพระจริงเปล่าเดี๋ยวพี่สอนให้เอาอยากเล่นจริงปะเนี่ย แต่ห้ามห้ามดังหมายปลานะดังแล้วแม่งชอบลืมไม่ได้นะเดี๋ยวแม่งมาบวกอาจารย์อีกเจ็บเลยเข้าใจป่ะเดี๋ยวแม่งมาบวกอาจารย์เยอะนะดูด้วยนะ
นี่คือมากิน
นี่ปามาไอ้ปามาคนเดียวไม่พอที่พาเพื่อนมาด้วยแล้วนะหนักแล้วนะ
กินคนเดียวไม่อิ่มมาเพื่อมากิน
พาเพื่อนมาแดกด้วยแล้วคันนี้ดูแลมึงคนเดียวก็จะแย่นะแต่ไม่เป็นไรถ้าจะมาเล่นก็มาเดี๋ยวพี่ดูแลให้ จะได้เก่งไปพร้อมๆกันเข้าใจป่ะดังแล้วก็อย่าลืมอาจารย์แค่นั้นพอแล้วเสิร์ฟอาจารย์วางข้าวปลาอาหารอาหารการกินกาแฟกาแฟอย่าให้ขาดอาจารย์ช่วงนี้หิวมากด้วย ชื่ออะไรนะ
ชื่อเทมครับ
แล้วอยากเล่นพระอะไรอ่ะ หรืออยากเล่นกับพี่ปาล์มไปก่อนก็แก๊กก็แก๊กไปก่อน
อยากเล่นกับปาล์มไปก่อนครับ
ได้เดี๋ยวดีสอนให้แวะขึ้นมาบ่อยๆกันถ้าขยันก็ได้เป็นไวๆอ่ะแต่ถ้าไม่ขยันก็ตามนั้นนะ โอเค
Okay.
ปาล์ม เอาคนเดียวก่อนนะลูกนะไม่ต้องพามาเยอะนะลูกนะเอาทีละคนลูกเออเดี๋ยวมันจะเยอะไปสอนไม่ทัน
พรุ่งนี้แม่งยกมาทั้งห้องนี่ฮาเลยนะ
ไอ้เหี้ยที่ทุกวันนี้ก็เป็นดาวโรงเรียนแล้วก็เดินไปไหนก็อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดังแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าดังไงก็อย่าลืมอาจารย์นะหรือว่าเนี่ยโหเดี๋ยวนี้แดกอาจารย์เยอะเลยเราอะไปเดินทางปลอดภัยลูกพรุ่งนี้ก็มา
เออไปแล้ว
มาดูมาดูทุกวันแหละเดี๋ยวสอนให้ ไอ้นี่มาคนเดียวไม่พอแล้วทุกวันนี้พาเพื่อนมาด้วยแล้วกะมาทุบอาจารย์ให้นุ่มเลยให้อยู่เลยแหมร้ายจริงฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต